สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Pokemon Unite นะสำหรับวันนี้เราจะมาเล่นอุกอุสายดำน้ำกันนะซึ่งสายนี้ว่ากันว่าถ้าเกิดว่าเซตเป็นไอเทมสายลด cooldown เนี่ย จะสามารถดำน้ำได้เรื่อยๆนะอันนี้คือแบบไม่ใส่ไอเทมไม่ใส่เหรียญมาเลยนะ skill ดำน้ำจะมี cooldown อยู่ที่ 1.1 วินะส่วน Air Slash จะมี cooldown อยู่ที่ 5.2 วินะแต่ถ้าเกิดว่ายิงเต็มๆก็จะเหลือประมาณ 3 วิสำหรับวันนี้เราจะมาเล่นเซตลด cooldown กันนะซึ่งเซตนี้มันก็จะลด cooldown ให้ 8%บวกกับไอเทมสายลด cooldown นะไม่ว่าจะเป็นกระดิ่งเปลือกหอย เครื่องขยายพลังส่วนไอเทมชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นไอเทมเสริม damage เวทเนาะ ซึ่งมันจะทำให้ skill ดำน้ำ cooldown อยู่ที่ 0.9 วินะน้อยลงมาเยอะเลย ก็ถือว่าน้อยลงมานะแล้วก็ Air Slash จะเหลือแค่ 4.1 วินะลองดูซิเห็นบอกว่าแบบมันจะดำน้ำได้เรื่อยๆเลยนะปรับ ปึ้ง ปรับ ปึ้ง ปรับปึ้ง ปรับเฮ้ยมันก็ดำน้ำรัวอยู่นะ อาจจะแบบไม่ต่อเนื่อง 100% แต่ว่าจังหวะการรอมันก็แบบสั้นนะ เฮ้ยทับปึ้งปั๊บ ปั๊บไล่ไม่ทันบอทหนีอ่ะ เฮ้ยปั๊บ ไม่ได้เล่นปั๊บเดียวนี้ผมไม่ติดอันดับโลกแล้วเหรอเนี่ย ตอนนี้เสียงผมก็ค่อนข้างกลับมาใกล้เคียงปกติแล้วทุกคนตอนแรกนี่ผมนึกว่าผมจะเป็นโควิดแต่ว่าพอตรวจ ATK แล้วแบบไม่ขึ้นรอดเฉยแม้แต่โควิดก็ไม่เอาผมมาทุกคน ผมน่าจะเป็นแบบไข้หวัดอะแต่ว่าตอนนี้โอเคแล้วไอ้นานเหลือเกิน โอกูจัดไป Attacker 2ตัวแล้วตอนนี้สำหรับเซตไอเทมก็ตามนี้เลยนะแล้วก็ rune แล้วก็ emblem ก็อย่างที่บอกไปนะบวก HP 140 โจมตีไอ้พวก stat ตรงกลางเนี่ยผมไม่ค่อยได้สนใจหรอกเพราะว่าเหรียญผมยังกากๆอยู่เลยที่ผมสนใจคือนี่ ลด cooldown 8% นี่สีขาว HP เพิ่ม 1% No 16 ทำไมไม่ตั้งชื่อว่า No 1พร้อมลุย ยังไง ผมได้ไปกับเต่านะมา ผมจะแสดงพลังที่แท้จริงหลังจากที่ผมหายป่วยให้ทุกคนดูเอง บ้านะนั่นมันเต่าหรือว่าตะภาพ มีคุณภาพเหลือเกินเต่าบอกเดี๋ยวเราเลี้ยงเองเราจำชื่อนายได้เฮ้ยเซลาไปเว้ย ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ยโอ้ยโดน Rock Smash ใช่ปะจำชื่อท่าไม่ได้แต่ว่าไม่รู้ช่วยเขาช่วยเขาช่วยเขาสุดชีวิตเลยช่วยเขาสุดชีวิตโอ้ยโอ้ my god โอ้ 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 my god นี่คือพลังที่แท้จริง ของผู้ชายที่หายป่วย ปั๊บทำแต้ม ชึบโอเค ปั๊บ เฮ้ย อะไรละเซลาเอาจะมาก็มาจะมาก็มาบอกแล้วให้ตั้งชื่อว่าโนหนึ่งไม่เอาอะเราอะมาตั้งชื่อว่าโน16อะมันก็จะแบบอย่างเงี้ยแหละเจอหมานี่ว่ะเฮ้ย เอ้าโดนเอ้าเอ้าเอ้า ตายเลยหนึ่งตัว เอฟฟี่คิวลิสดอนไปได้นะโอ้โหด้านบน แบบโคตรน่าค่า เฮ้ยเอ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 ้ยเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เอาตัวนี้ก่อนเดี๋ยวโดนแย่ง ตัวกลางค่อยไปแย่งเขา เขาไม่เปิดตัวกลางเฮ้ยชวบ เรียบร้อยเอ้าตัวกลางตายไปแล้ว พอกลับมาก็ไม่ทันเลย มีเปล่าวะ ไม่มีอ่ะ เฮ้ยชวับโคตรแรงเลยจังหวะนี้ไอหมาบ้าฮะ มัน มาอะไรเลนบนกันนักหนาวะเนี่ยฮะ เอ้ยโอ้โหโอ้โหเฮ้ย สู้มันสู้มันกลัวมันสวนปั๊บ ยัดหน้าไปดิ สู้มันสู้มันเฮ้ยยิงไกลๆไปก่อนโคตรสวยครับผมจังหวะนี้หมาผมมาแล้วมาช้าแต่มานะจ๊ะ สวัสดีสวัสดีเฮ้ย เฮ้ยชอบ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 20 แต้มเอ้ยไป ไม่ไปผมตาย <laughs> ได้เสย เดี๋ยวนะ เราทำอะไรไม่ได้ชึบเดี๋ยวผมต้องไปเลยไหมเนี่ย ไปแล้วตัวฉัน ไปแล้วไปด้านล่างแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเต่าจะตาย ช่วยเต่าก่อนเรียบร้อยเก็บเซราไปได้นะไปวับดิวลันดอนเปิดไปแล้วนะ dry ครั้งที่1 dry ครั้งที่2 dry ครั้งที่3 dry ครั้งที่4โคตรเร็วอะ ฮัลโหล ฮัลโหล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 เฮ้ยสวยไปเด้สวยไปเด้เฮ้ยชวับ ยิงไป ยิงไปสวยปะ จังหวะนี้ยังไงดีโอ้โห เฮ้ยอุกูสายนี้เถื่อนมากทุกคน31 แต้มอะครับผมจังหวะนี้ ครั้งที่1ครั้งที่2เฮ้ยผมว่าผมเริ่มชอบสายนี้แล้ว ยังไม่โดนเปิดโลตอมนะแต่ว่าป้อมกระจุยไปแล้วนะ ไม่แกทำให้ฉันดูแย่แกต้องโดน โอ้ my god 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 คิวไป2ตัว โคตรเบื่อเลยอยู่ในมูฟอุกุเนี่ยถ้าเกิดว่าแบบ ยืนไม่ดีอ่ะตายผมยืนไม่ดีด้วยแหละดู ปับ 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 ปับโอ้โหยังเถื่อนอะไรปูเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าเราอะนะ เอา ขึ้นบนโอ้โห ไม่น่าทำตัวผิวเลย ชนะได้เพราะผมรับตีนเลยนะเนี่ย ด้านบนเหลือเท่าไหร่26แต้มปล่อยไว้ก็ได้ สวัสดีลิซาดอน ลิซาดอน ลิซาดอน โอ้ เฮ้ย ไม่เฮ้ยเอา flicker ไป โอ้โห โอ้โหโคตรเอาสวยแล้วกูโอ้ my god ก็เรามันหิวอ่ะ
ダダンダンダダン。
คิวไป5ตัวเต่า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  สายนี้ต้องแบบหัดเล่นอีกเยอะเลยโอ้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  สวย อยู่ใน move ดีไหมเนี่ยจังหวะนี้ เอาเปล่าดอนเอาเปล่าเอาเปล่าอะไรเราดอนเฮ้ยเอาก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิ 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 โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวแตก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  เออ เออ พยายามหนีเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเออจึ๊บ เออ เอออยู่ในมุมแม่งเลย เนี่ยเป็นป้อมปราการให้เราเนี่ยอ้ออ้าอ้าอ้าตายกูเนี่ยตาย <laughs> ไปแล้ว เต่าร้องไห้แล้วเต่าบอกทำไมทำกับกูแบบนี้ เสียโลตอมไล่มันไล่มัน เฮ้ยอุ้ยเซรา ดำน้ำหนีเว้ย อ่ะ ลงมาลงมานี่ ลงมารับความตาย สวัสดีอ้าวหมารีบใช้อยู่ในมูฟอ๋อ3 นาทีอยู่ยังได้อยู่ตกที่นั่งลำบากสุดๆเฮ้ย โอ้44แต้มอ่ะ44แต้มอะครับผม สวย โอ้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  โอ้ทำไมผมไม่ Air Slash อ่ะ เศร้าเลย เมื่อกี้ตกใจเซอร์ไพรส์อยู่ Air Slash มันจะเพิ่มเลือดด้วยเลเวล12โอเค ด้านบนไม่มีผลละ เพราะว่าโลตอมเกิดไม่ทัน มานี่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  ต้องสู้เว้ยเกมไม่ได้เสียเปรียบมาก ถ้าเกมยับอ่ะค่อยปล่อยเต่าแต่ว่าประมาณนี้ก็พอได้อยู่ละมั้ง อยู่ในมุมไม่อยู่ในมุมผมตาย เล่นมันสวยโอ้ยพลิกเลย ว้าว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  ไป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  ไปไปไป โอ้สวยนะ เป็นไงล่ะอยู่ในหมูเปลี่ยนชีวิต เหลือหมาวอ่ะ ใครจะไล่หมาวะเนี่ย โอ้ยโอ้โหได้อะครับผมเป็นไงล่ะพลังของผู้ชายที่เพิ่งหายป่วยนี่มันเกินจินตนาการเหลือเกินไม่ใช่พลังความเก่งนะพลังความโม้ ไปเลยความโม้ของฉัน100แต้มปั๊บจงยอมซีโรลาบต่อข้าซะเถอะ ปูอยู่ด้านล่างกระโดดไปขัดมันปั๊บ โอ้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 โดน100แต้มเฉยวัดทำไมวะ ทำไมวะนะ ทำไมวะนะ ไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถอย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 เกมยังนำอยู่นะ ปูมาว่ะปั๊บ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  หมามาหมามาหมามา เออ เอ้ย เอ้ย เอานะพยายามอยู่ในป้อมก่อนเติมเลือดไม่ใช่อะไร โอ้ยโอ้โอ้โอ้ไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ววะเก็บไปหนึ่งตัวเก็บไปแบบงงๆ สวัสดีเซลาแล้วยังไงอยู่ในมูฟแล้วยังไง500ต่อ400นะ MVP ครับผมคิวไป10ตัวนะ จ่าย damage 83,000แมวแง้มขานี่มันโหดจริงๆเลย ปั๊บ ดูซิว่าตอนนี้เปอร์เซ็นต์ชนะผมเท่าไหร่แล้วเนี่ย เอาแบบจัดอันดับ 51% โดยรวมแต่กดโซโล่เนาะได้แค่นี้ก็ดีละซีซั่นนี้ 76% อยู่นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าหวัดดีครับผม